บีบ จุ่มลงไปค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับตั้มมี่คือเก่าค่ะ มื้อนี้คึดอยากปูไข่ดองค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เหลืองอุ้ยหุย มาแบบสี่ตัวจุกๆ จ้า มาแซ่บๆ นำกันบัดทีนี้ น้ำลายแตก แกล้มกับน้ำจิ้มคือเก่า ซีฟู้ดแบบเหนียวๆ ตึงๆ โอ้ย กินกับข้าวเด้อ เบิ่งแหน่ล่ะ น้ำจิ้มลงไปเลยนี่ คลุกๆ ค่ะ ใครเคยกินของตั้มบ้างแล้ว เม้นมาหน่อยนะคะ ว่าเป็นจั่งใดเบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย สะออนแฮง ไข่แบบเต็มโป๋เลยจ้ะ ไซส์ใหญ่มากตัวนี้ โอ้ โห ดู ดู โยด โยด แงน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  เต็มปากเต็มคำแฮง ราดข้าว แซ่บแฮง อร่อยมาก เอ๊ะ ยาสีฟันมาสั่น วาซาบิ บีบ จุ่มลงไปค่ะ แซ่บมาก โอ้ย ฟิน ฟินแฮงค่ะ ขาปูเย็นๆ แช่เย็นๆ มันจะอร่อยมากนะคะทุกคน คือกินตัวนี้ ไข่แบบแน่นกระโป ใส่กระเทียมนำค่ะ น้ำดองมันก็หวานพอดี หวานมันนัวพอดีนะคะ ก็จะเข้ากับปูไข่ดองเย็นๆ ของเฮานี่ เอ้ย สุดยอด เบิ่งแหน่ เหลืองๆ เลย ใหญ่มาก เทออก เอาข้าวคลุก เข้ากับวาซาบิมากเลย เทออก เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง โอ้โห คือเป็นจั่งซั้น โอ้ย คำนี่ มันบ่ยอมออกจากกระดองแหม ไข่ มันแน่นแฮง เอา นี่ มันมากค่ะ เอาข้าวใส่นำ กระเทียมใส่พร้อม ห่อบัดนี้ กินมั่ง บีบเลยนี่ บีบไว้ เบิ่งแหน่ค่ะ ของมันสด มันเราแบบบ่ติดกระดองเลยนะคะ แกะออกง่ายมาก อุ้ย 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 โอ้โห เป็นพวงเลย โอ้ ลมมา โอ้ย สดโลด ฟินแฮง แซ่บ ป๊าดทีโถ เออ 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 เนี่ยเก็บไปทุบทีหลัง ตั้มบ่ได้ทุบให้เด้อ ให้มันอันผู้ใดสั่งไป เพราะว่าถ้าทุบ ย้านแบบ มันจะแบบเนื้อมันจะแตกเลยนะ เอาไปทุบเองดีกว่า มันสิแซ่บนะคะ ถ้ากินปูนะคะ กินให้ได้อรรถรส มันต้องกินแบบเลอะๆ แซ่บแฮง ไปไสเนาะท่าน โอ้ แซ่บแฮง เอาไผล่ะมาเทน้ำหยังวะเนาะ ตาย ตาย สิมาทางนี้อยู่บ่ล่ะนี่ น้ำนั่น โอ้ย ตกใจเบิด กำลังแซ่บๆ สิได้ย้ายบ่ น้ำมันสิมาหาข่อยบ่ล่ะเธอ ตั้มแบบมักกินค่ะ พี่น้อง ปูน่ะ มักกิน แต่ว่าตอนนี้ตั้มสิเอาไข่กุ้ง สาหร่ายใส่นำ แล้วกะวาซาบิใส่ด้วย เอา มันคือออกมาจั่งซั้น เอา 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 ไปแล้วเบิด ไปเบิด เอาลงสิโลดเนาะ คลุก คลุกใส่กัน โปะ นี่ ซูชิ โปะไปโลด เขาห่อสาหร่ายแล้วโปะไปเลย ไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้แล้ว อร่อยมาก ฟินมาก ฟินมาก สองโต ไปไส
ไปแต่งหน้าให้เพิ่น
บ่
อยู่โรงแรม
บ่
จะสั่งแก้ม
อ๋อ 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 มา มากินปูไข่ดอง จ้า มักคัก เอาเข้ามาเพราะเป็นพิธีได้เดี๋ยวนี้ มา พี่น้องเพิ่นเห็นพี่กี้กินว่าซั่นว่า เห็นพี่กี้กินน่าอร่อยมาก ใช่ค่ะ พี่กี้ก็เอากับตั้มนี่แหละไป ปูไข่ดอง แล้วแกกินน่าอร่อยมากนะ เบิ่งเนี่ย ตั้มจะไปทุบนี่ เก็บไปทุบอยู่นี่ เพราะว่ามันทุบบ่ได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าใส่แข้วก็เดี๋ยววีเนียร์แตกเนาะ ยากอีก ห่อค่ะ ฟินมาก เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้แงะ เก็บไว้ทุบค่ะ บางอันตั้มก็เก็บไว้ผ่า ไว้ผัดเด้ มันใหญ่อยู่ บางอันตั้มเก็บไว้ผัด บางอันบ่ได้ผัด มื้อใดเคลียร์ตู้เย็นได้ ปูผัดผงกะหรี่เป็นหม้อพุ้นเด้อค่ะ เนี่ย แซ่บแฮง ป๊าด หวี ที่เหลือนี่คือซากปูนะคะ <laughs> ป๊าด พี่น้องค่ะ แซ่บแฮง ใผอยากจะกินปูไข่ดอง กุ้งดอง แซลมอนดอง ทักเพจตั้มได้เด้อ เดี๋ยวตั้มกลับมาตั้มจะดองสู่ผู้สู่คน สนใจกะทักแชทได้ค่ะ ไปละพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีจ้า